ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควาย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควายตั้งอยู่อาคารสาธารณสุขมูลฐานเดิม บ้านน้ำครกตำบลกองควายอำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านบริหารงาน โดยนายกิติพงษ์การลัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองน่านปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน นายภาคภูมิไข่คำครูกศนตำบล และนางสาวหทัยพัฒน์ฝีปาก เพราะครูอาสาสมัครกศน.ผู้ประสานงานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควาย ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการมาใช้ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียนผู้รับบริการ สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน ด้วยการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลสู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข มีตัวชี้วัดในการดำเนินงานทั้งหมด ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนการที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบล มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอในการพัฒนาความรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนสอนที่มีคุณภาพ มีการจัดเตรียมวิเคราะห์ข้อมูลจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม เอส ให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียน แผนการจัดการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่มและบันทึกหลังการสอน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาลงทะเบียน เรียนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาลงทะเบียน เรียนจำนวน สี่สิบห้า คน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดนักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาตนเองครอบครัวชุมชนและสังคม สามารถนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และนักศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยมี username และ password เพื่อเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี ร้อยละการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้เข้าสอบ ยี่สิบสาม คนคิดเป็น ร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่เก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าสอบ สามสิบหก คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกศูนย์ ร้อยละ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าสอบ ห้า คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม นอกจากนี้ผู้เรียนยังได้จัดทำโครงงาน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ทักษะกระบวนการกลุ่มการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณสามารถแก้ปัญหาได้เฉลี่ย สอง ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม มีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยร่วมประชุมวางแผนนิเทศติดตามและประเมินผลร่วมกัน ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check In มีอาคารที่มั่นคงแข็งแรงมีการปรับปรุงศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่นสวยงามทั้งภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้มีสื่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi และจัดทำรหัส คิว อาร์ Code สื่อออนไลน์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดมุมส่งเสริมการเรียนรู้ภายใน เช่น มุมส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ ในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย อย่างต่อเนื่อง มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเช่น การศึกษาขั้นพื้นฐาน นายณัฐพลน้อยน้ำเที่ยง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านเข้าร่วมการคัดเลือกเยาวชนดีเด่น ประจำจังหวัดน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้แก่หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการเย็บกระเป๋าจากผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติ สามารถสร้างรายได้และทำเป็นอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชนได้ ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนร่วมจัดกิจกรรมร่วมนิเทศ และประเมินผลการจัดกิจกรรม มีอาสาสมัครกศน.ตำบลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านร่วมส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงมีคุณภาพตลอดจนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเช่น เทศบาลตำบลกองควาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกองควาย บ้านหนังสือชุมชน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน และศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบล ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้มีส่วนร่วมระหว่างครูและผู้เรียน ผ่านสื่อห้องเรียนออนไลน์ Classroom ออนไลน์แบบทดสอบออนไลน์ ผ่าน Google Form แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่าน คิว อาร์ Code สร้างความสะดวกสบายการเข้าถึงบทเรียนของนักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ผู้เรียนสามารถสื่อสารกับครูผู้สอนผ่านกลุ่มไลน์สกรตำบล โดยมีครูกศนตำบล เป็นผู้ดูแลระบบครูได้ศึกษานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนสอนห้องเรียนออนไลน์กับผู้เรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัฒนาปรับปรุงเพื่อนำนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ไปใช้ในการจัดกิจการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควายจะมุ่งมั่น และพัฒนาเพื่อการศึกษาที่ทันสมัยภายใต้ แนวทางการดำเนินงานเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกองควายขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ